สบายดีพี่น้องจ้าเบิดสุภูสุขคนบ่ถวร
ทิศหนึ่งกำลังได้กินข้าวนะ
น้องแบมอาทิตย์หนึงกินข้าวเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะ อืมพะโล้ค่ะ พะโล้สูตรฝั่งลาวค่ะ สบายดีพี่น้องอีกที
สบายดี
กินข้าวค่ะ กำลังต้องแบบ พะโล้นะคะ พะโล้สูตรฝั่งลาว เจ๊ชอบมากค่ะอันนี้ชอบมากใช่ไหม
ชอบมากเลย
ใส่หน่อไม้เนี่ยมากคักพี่น้องเอ้ย อร่อยไหมคะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เพราะว่านั่งสอบพี่น้องก็เลยใส่หน่อไม้ให้ มองกล่องกันดิ บ่หน้าปกนะบ่ทันมีขี้น่ะอันหนึ่งสองสาม โอเคละกินละ อะไรโอ้ อร่อยก็ว่าอร่อยทั้งบ้านตัวนี้นะ มันก็ตี แล้วเฮ็ดสมหน่อไม้สิหน่อไม้ไม่เฮ็ดสมอยู่เคยกินยัง
บอกว่า
เราต้มเนื้อไอ้นี่สิติดใจ แม่มื้อนี้คือว่าดีนะมันต้องยำขึ้นเก็บผ้าห่มยัง
ใช่ไหม
อืมผ้าเช็ดตัวทั้ง
ทำไมมันยังแกะอยู่
มือคือเมื่อไหร่ เมื่อนี้คือเมื่อไหร่ฝนพี่น้องเอ้ย มันตัวเดียวนี่นะบ่ยอมหนี มันตัวเดียวบ่ยอมหนีต้องแวบมือพุ่นว่ามันตะไคร้ตัดนะฮะ ตัดบ่ทันเลยว่ะ เฮียงฟ้าเหาะ กันแม่จะนี่แปรตายเด้ปิดเครื่องนี่ ตัวนี้เขามีกันเนาะ มือบ้านเฮาเลยบ้านเฮาพาตายดีมันบ่มีกันนะ กันอันฟ้า เบิดมื้อกินข้าวคาบหนึ่งพี่น้อง นางย้านอ้วน ย้านหุ่นบ่สวย สวยบ่สวยจนค่ำนะ <laughs> นางย้านหุ่นบ่คุบ่สวยนะย้านมีผู้เอาค่ะพี่น้องค่ะ จองได้เด้อค่ะเด้อ ค่ารองยี่สิบบาทค่ะเงินยี่สิบบาท <laughs> มันมันทองในเงินยี่สิบบาท เอาไปเลี้ยงดูเองเลยค่ะยี่สิบบาทค่ะ แขนกินดีๆที่จะตั้งที่แขนศอกสีดำเลยนะ แขนลงดีๆ อืมนั่นละ เอาน้ำไหมคะจะเสิร์ฟน้ำ
เอา
เสิร์ฟน้ำค่ะขอบคุณด้วยนะคะเสิร์ฟน้ำก่อน แก้วอยู่ไหนคะจะเสิร์ฟน้ำก่อนค่ะไม่ได้หรอกเขาจะเรียกค่าตัวพี่น้องจ๋าเรียกค่าตัวค่าทำคลิปเขาบอกว่างี้ได้เงินเดือนออกต้องแบ่งกันนี่แหละ น้ำค่ะเสิร์ฟรับประทานเยอะๆนะคะผิวจะได้สวยๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟน้ำด้วย <laughs> ใช้เพิ่นกินน้ำไม่ได้เพิ่นก็บอกกินเนี่ยพี่น้องหากินน้ำไม่ได้เนี่ยผิวสิงะ ตอนนี้ก็งามอยู่ เนี่ยมือนะเอามาให้พี่น้องเบิ่งดูสิลักตัดก็คือพี่น้อง มื้อแรกสิตัด
หนู
กินข้าวน้องแบบนี้พี่น้องเด้อ กับพะโล้สูตรฝั่งลาวใส่หน่อไม้แล้วมักพี่น้องหน่อไม้สดเด้ มันจะได้หานาทีสี่นาทีเด้อ
ยิ้มแล้ว
อืม มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยพายุใหญ่ พี่ประตูหน้าต่างเบิดเลยใช่ไหม ประตูหน้าต่างอ่ะบ้านห้อง
ไปเบิ่ง
อืม เขานั่นก็กินเบิดมันสิบาป
อิ่ม
บาปมันสิบาปกินให้เบิด
อิ่ม
อิ่มก็สร้างตักมาหน่อยเดียวก็กินแค่พี่เดียวพี่น้องเอ้ยดมเอา ย่านแต่อ้วนหืม
อืมมันหลังหลัง บ่อยาก
<laughs> อิ่มอกอิ่มใจแต่
มันอิ่มแฮะ
เอ้ยมาใจวะ
มันบ่อยากขยาเขา
บ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ยย่านแต่อ้วน กินบัดหาก๋วยเตี๋ยวคือกันก็กินนิดเดียวก็บ่เบิดอีกแหละ ย่านแต่อ้วนนะ
นี่มันกินข้าวบ่ได้เลยนะ
อืมก็กินแต่ตอนที่ซั่นน่ะ กินบ่ค่อยลงพี่น้อง
กินข้าวบ่ได้
กินข้าวบ่ได้กินได้แต่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> แม่นบ่กินข้าวบ่ได้กินได้แต่ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวน่ะมัก กินได้ตลอดก๋วยเตี๋ยวน่ะ เขากินบ่ได้กินได้แต่ก๋วยเตี๋ยว อืม คำสุดท้าย กินให้หมดแล้วก็จบคลิป โอ้โหโหโหเดี๋ยวจะกอดแห้งเลยติ <laughs> อิ่มแล้วบ่ แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเนาะเนาะพี่น้องเธอวงคลิปแพรวาเขาคงจะได้นุ่งเรื่องเก่าหนาค่ะจะเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้จ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่ร่วมติดตามนะคะถามว่าแล้วได้เพื่อกลับไปหาเบิดทุกคนจ้าขอบคุณ เอฟ ซี เก่าที่แวะเวียนมามึงคลิปแพรวาตลอดจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ